สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก วาโก้ Natural Fit ชิดแบบธรรมชาติ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการสุภาษิตชีวิตงามนะคะรายการที่เรานำเอาคำพังเพยสุภาษิตคำคมมาพูดมาคุยกันค่ะ3 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่เราเอาคำว่าใจมาคุยกันเพื่อเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของมนุษย์นะคะ เวลาที่เขาพูดอะไรแล้วเรายอมรับได้เราใช้คำว่าอะไรคะเราเข้าใจแปลว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันเข้าไปในหัวใจเราแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเสียใจมากๆแฟนทิ้งไป เราเรียกอันนั้นว่าอะไรคะเป็นไข้ใจค่ะ อันนี้กินยาอะไรก็ไม่หายนะคะ นอกจากจะได้เขากลับคืนมาเท่านั้นเอง ส่วนคนใจดีเราเรียกว่าอะไรคะ คนใจดีเราเรียกว่าคนมีน้ำใจ น้ำเอ่ยน้ำใจนะครับคือเรามองดูเป็นสิ่งที่สดชื่นนะคะเราถึงจะเรียกว่าน้ำใจ ส่วนถ้าใครเนี่ยนะคะเขาสามารถทำให้เรารักเขาได้ชอบเขาได้ เราเรียกว่าครองใจ คือเขาไปยึดพื้นที่ในหัวใจของเรานะคะ ในขณะเดียวกันวันนี้เราอารมณ์ดี นะคะ เดินร้องเพลงอยู่ในบ้านนะคะ คนก็บอกเป็นอะไรฮะครึ้มอกครึ้มใจ นะคะ ก็แปลว่าเราอารมณ์ดีวันนั้นเรามีความสุขเราก็เลยครึ้มอกครึ้มใจ แต่ในขณะเดียวกันมีคนมาบอกเรานู่นนี่นั่นแต่เราไม่สนิทใจอ่ะ เรายังไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด เราเรียกคำนั้นว่าคลางแคลงใจ แปลว่าเราเชื่อยังไม่ได้สนิทเท่าไหร่นักนะคะ ต่อไป ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราทนไม่ได้แล้วในการที่จะไม่พูดเราจะไม่ต้องพูดเราใช้คำว่าบอกความในใจ แปลว่าเราเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แต่ไม่พูดไม่ได้แล้วเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราไม่ชอบการกระทำของเขาเรารักเขาเราแอบรักเขาเรายังไม่ได้บอกสักทีเราต้องบอกเราเรียกว่าเป็นความในใจ นะคะ ต่อไปคะ หลายคนลาออก เขาถามทำไมลาออก อยู่ได้ยังไงล่ะจ๊ะมันคับข้องใจ คำว่าคับข้องใจแปลว่าในความรู้สึกของเราไอ้สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเราพูดไม่ออก ถ้าเราพูดไปซะมันก็จะไม่คับข้องใจ แต่ถ้าเราไม่พูดมันก็เลยคับข้องใจ นะครับ ต่อไป คนที่จดจำการกระทำของคนอื่นแล้วหาทางในการจะแก้แค้นเราใช้คำว่าช่างคับแค้นใจซะเหลือเกิน แปลว่าโกรธมาก จำได้ วันหน้าวันหลังเถอะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันบางคนเขาบอกว่า มันก็ยากนะใช้ฉันไปคืนดีกับเขาเพราะอะไรเหรอ มันมีปัญหาคาใจ แปลว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ทะลุอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนอ่ะมันยังเป็นปัญหาคาใจอยู่ นะคะ อ่ะทีนี้การกระทำบางอย่างบางทีก็ทำโดยไม่รู้ตัวแต่บางทีทำด้วยความตั้งใจ คนที่ทำอะไรด้วยความตั้งใจเราใช้คำว่าจงใจ แปลว่าทำโดยตั้งใจนะครับ การไปฟังดนตรี มันเป็นสิ่งอะไรคะเป็นสิ่งจรรโลงใจค่ะ ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักงั้นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราเรียกว่าเป็นการจรรโลงใจ แล้วถ้าเราไปทำอะไรมาไปเที่ยวที่ไหนมาได้รับความประทับใจเราจะใช้คำว่าอะไรครับ จารึกไว้ในดวงใจ เดี๋ยวนี้นะคะ เวลาคนเขาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการเขาก็คือต้องการจารึกไว้ในดวงใจ แต่บางสิ่งที่เราไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำเราใช้คำว่าอะไรคะ จำใจค่ะ ไม่อยากทำอ่ะ แต่มันต้องทำอ่ะมันก็เลยจำใจ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันอะไรที่เราตัดสินใจยากเราใช้คำว่าอะไรคะ สองจิตสองใจ ไปดีไม่ไปดีก็น่าไปนะแต่ถ้าไปมันก็สิ้นเปลืองนะโอเคมันก็เลยสองจิตสองใจ การที่เราพยายามจะทำให้คนทำตามที่เราบอกให้เขาทำเราใช้คำว่าอะไรคะ จูงใจค่ะโอ้ยเราไปดึงใจเขามาเลยนะไปจูงใจมาเลยนะคะ และในขณะเดียวกันถ้ามีคนทำอะไรให้เราโกรธเราทำอะไรคะเจ็บใจ ซึ่งเจ็บใจอาจจะเป็นความคับแค้นในใจได้ด้วยนะคะที่จะทำให้จดใจ ต่อไปนะคะสิ่งดีสิ่งงาม เจริญตาเจริญใจเห็นไหมครับ คือถ้าเป็นฝรั่งก็จะมองว่ามันสวยก็ใช้ตาเท่านั้นแต่ของเราเนี่ยเข้าไปถึงข้างในนี่ คือตาเห็นว่าสวยแล้วใจก็มองเห็นความสวยนั้นด้วย จึงเจริญตาเจริญใจ นะคะอ่ะ ต่อไป เราดูคำเหล่านี้นะโอ้โหมันใจทั้งนั้นเลยนะ กินใจ แปลว่าทำอะไรแล้วมันรู้สึกลึกซึ้งไปข้างใน ไม่ได้ดังใจ แปลว่าเราอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามนั้น นะครับ และในขณะเดียวกัน สิ่งนี้มันเป็นใจซะจริงก็แปลว่ามันเอื้ออำนวย ทำให้เรานั้นได้ทำสิ่งเหล่านั้น แต่เป็นคนไทยต้องทำไงคะ ต้องภูมิใจ ภูมิใจในความเป็นไทยในความเป็นไทยนะคะ ส่วนถ้าเรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เราไม่สบายใจเราใช้คำว่าร้อนใจ ส่วนคนที่ทำเก๋ไก๋ทำเป็นไก่ จริงเหรอไม่รู้ว่ามันเกิดอย่างนี้ได้จริงๆเหรอเขาบอกอย่ามาพูดมากรู้อยู่แก่ใจ คำว่ารู้แก่ใจเราจะพูดกับคนที่เสแสร้งแกล้งไม่รู้สิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้ว นะคะ ต่อไป อีกคำหนึ่งนั้นก็คือ หนักใจ คำว่าหนักใจแปลว่าเราอยากจะแก้อะไรบางอย่างแต่เรารู้สึกมันแก้ไม่ได้ หรือเรากำลังเกรงกลัวปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเราคิดมันกำลังจะเกิดขึ้น เราก็เลยหนักใจ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วเราเข้าใจเขาเราใช้คำว่าเห็นใจ ส่วนถ้าเราสมอกสมใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเราใช้คำว่าได้อย่างใจ หรือยาวๆหน่อยก็ได้อย่างใจนึกได้อย่างใจคิด นะครับ แต่เด็กบางคนที่เกิดมาเป็นลูกคนเดียวเนี่ยน่ากลัวตรงนี้นะคะ เป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ใครที่มีลูกคนเดียวต้องเลี้ยงลูกให้ดีนะคะ ถ้าเลี้ยงไม่ดีเด็กคนนั้นจะเอาแต่ใจเพราะเขาไม่มีพี่มีน้อง ที่จะแบ่งปัน เขาไม่เคยฝึกฝนการแบ่งปัน เขามีลักษณะเป็นคนที่ take all สิ่งที่พ่อแม่มีอยู่นั้นเขาได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเป็นคนที่ เอาแต่ใจของเขานะคะ ต่อไป ถ้าหากว่าเรานั้นกำลังคิดจะทำอะไร แต่เราคิดได้ว่ามันไม่น่าจะใช่เราใช้คำนี้นะคะภาษาไทยดีมากเลยค่ะเฉลียวใจเดี๋ยวคำนี้ต้องขยายค่ะ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
มาม่าโอเค hot Korean แบบแห้ง มา hot สไตล์เกาหลีกับออฟเลย
มาม่าโอเค Hot and Spicy Hot มาก มากินกัน
บิชชินเวเฟอร์ แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งหอมอร่อยต้องลอง บิชชินเวเฟอร์รสโกโก้ สอดไส้ครีมโกโก้ เข้มข้นขึ้น 3 เท่าจากสูตรเดิม หอม กรอบ อร่อยทุกรสต้องลอง บิชชิน
Keep challenging for more freedom to explore.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
Richest Strawberry ลด ลด ลดน้ำตาลหวานน้อยลง กินท่าไหนก็อร่อย หันมากิน Richest อร่อย ได้คุณค่าวิตามิน ลองซะ ดีดี อร่อย อร่อย กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Richest Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก วาโก้ Natural Fit ชิดแบบธรรมชาติ
คำว่าเฉลียวใจเนี่ยภาษาไทยมีคำนี้นะคะเฉลียวกับฉลาด เนี่ยคนคนนี้ฉลาดแต่มันไม่เฉลียว คำว่าฉลาดแปลว่าคิดเก่งคิดเป็นแต่เฉลียวแปลว่ารอบคอบ นะคะแปลว่าระแวดระวัง เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเวลาที่เราเห็นอะไรแล้วเราคิดเอ๊ะมันน่าจะใช่แต่ตอนหลังเราคิดอีกทีเฮ้ยแต่มีอะไรน่าระวังนะอันนั้นเราใช้คำว่าเฉลียวใจ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนฉลาดที่ไม่เฉลียวนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำให้ได้คือการชนะใจคนค่ะ คือบางคนเนี่ยชอบเถียง เพื่อจะเอาชนะทางวาจา แต่มีผู้ใหญ่เขาพูดเอาว่า ชนะทางวาจาหรือจะสู้ชนะใจ เพราะฉะนั้นการที่เรายอมไม่เถียงต่อ แล้วทำให้เขาเนี่ยบอกว่าเราเป็นคนมีเหตุมีผลนั้นเราก็ชนะใจ แต่สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ ชอกช้ำระกำใจค่ะ โอ้โหอันนี้เขาใช้ทั้งชอกทั้งช้ำทั้งระกำเลยนะ นั่นแปลว่าเจ็บปวดรวดร้าวมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแทนที่จะพูดช้ำใจเฉยๆ เขาใช้คำว่าชอกช้ำระจำใจ ส่วนคนเรานะครับ ที่เวลาทำอะไรเขาให้คิดบอก นี่ฉันเป็นคนมีชีวิตจิตใจ ฉันมีเลือดมีเนื้ออย่ามาทำอะไรกับฉันแบบนี้นะนั่นคือคำว่าชีวิตจิตใจ แต่คนเราเวลาพอใจอะไรที่คนไทยใช้ภาษาดีมากนะ โอ้ยมันชื่นอกชื่นใจจริงๆนะครับ อย่างเวลาอาจารย์เสรีเหนื่อยๆปั๊บเนี่ยก็จะบอกเลยค่ะ เอาแดงโซดาใส่เม็ดแมงลักแก้วหนึ่ง พอได้กินน้ำแดงโซดาใส่ไอ้เม็ดแมงลักปั๊บอาจารย์เสรีก็จะตะโกนโอ้ยมันชื่นอกชื่นใจซะไม่มีอ่ะนะนี่คือคำว่าชื่นอกชื่นใจ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความชื่นอกชื่นใจ อีกคำหนึ่งเวลาถ้าใคร ที่เขาเป็นคนดีที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเขาเราใช้คำว่าเชื่อใจได้ คือไม่ใช่เชื่อการกระทำเลยนะเชื่อไปถึงข้างในนี้เลย ว่าเขาเป็นคนคิดดีไม่ใช่แค่ทำดีเท่านั้น นะครับ แล้วถ้าเขาทำดีกับเราเราควรจะทำไงคะซึ้งใจ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า appreciate เราซึ้งใจในสิ่งนั้น แต่บางเรื่องบางอย่างที่เราต้องการให้เขาเข้าใจว่าเราทำดีกับเขานะเรายอมเสียสละนะ อันนี้เราใช้คำว่าซื้อใจเห็นไหม เราไม่ได้ซื้อการกระทำเขานะเราซื้อเข้าไปข้างในเลย เราซื้อใจเขานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราทำอะไรบางอย่างแล้วบอกเอ๊ะอะไรมันทำให้ฉันทำแบบนี้เนาะ เราใช้คำว่าดลใจ อะไรมาดลใจเธอให้พูดแบบนี้อะไรมาดลใจให้เธอทำแบบนี้อะไรมาดลใจทำให้เธอมาเที่ยวที่นี่ เราใช้คำว่าดลใจ นะครับ และในขณะเดียวกันดีอกดีใจ คือคำว่าดีใจเนี่ยเรามักจะพูดต่อกับคำว่า ดีอกด้วยนะครับ แล้วเวลาถ้าเรามีความรู้สึกไม่สบายใจภาษาไทยเราใช้คำว่าเดือดเนื้อร้อนใจแปลว่าข้างนอกเนี่ยเนื้อ ข้างในเนี่ยคือใจ ก็เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ บางคนนะคะ อกหัก หรือเคยเห็นไหมคะคนแก่ที่เขาอยู่ด้วยกันนานๆพอคนหนึ่งเสียชีวิตไปอีกไม่นานหนึ่งอีกคนก็เสียชีวิตตาม อันนี้ภาษาไทยเราใช้คำว่าตรอมใจ นะครับ เพราะฉะนั้นคนอกหักก็มักจะตรอมใจ คนแก่ที่อยู่ด้วยกันมา 50-60 ปีแล้วคนหนึ่งเสียชีวิตไปอีกไม่นานอีกคนเสียชีวิตตายเขาก็จะบอกว่าตายเพราะความตรอมใจ นะครับ ส่วนการได้รับข่าวร้ายเราก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าตระหนกตกใจ สิ่งที่เราชอบเราใช้คำว่า ต้องตาต้องใจ นะครับ และอะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วเราลบภาพไม่ออกเนี่ยนะครับ อย่างเวลาที่เราผ่านไปแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คนอื่นที่เขาจะเตือนเราอย่ามองอย่ามองทำไมโอ้ยเดี๋ยวมันก็ติดตาติดใจไปหรอก เดี๋ยวคืนนี้ก็นอนไม่หลับหรอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรมองก็มองอะไรไม่ควรมองก็อย่าไปมองเดี๋ยวมันจะติดตาติดใจไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องทำให้คนเห็นนะครับว่าเราทุ่มเทเต็มที่ เพราะว่าถ้าเราทุ่มเทเต็มที่เขาจะมองว่าเราทำด้วยความเต็มใจ นะคะเราทำด้วยความเต็มใจนะ อ้าวต่อไป คนใจร้อนอย่างอาจารย์เสรีเนี่ย ทำอะไรเร็ว เป็นคนให้คุณค่ากับเรื่องเวลา แล้วไปเจอคนที่ทำงานช้า สิ่งที่เราจะพูดคือคำว่าทำอะไรไม่ทันใจ นะครับ บอกได้เลยนะอาจารย์เสรีอาจจะเป็นโรคจิตได้ถ้าอยู่กับคนทำงานช้าเพราะเป็นคนที่ทำงานเร็ว ใครทำงานช้าอืดอาดยืดยาดเนี่ยโอ้จริงๆอาจารย์เสรีจะความดันขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อนจึงทำให้คนหลายๆคนที่ทำอะไรช้าเป็นคนทำอะไรไม่ทันใจ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เสรีไม่ชอบเลือกอยู่กับคนที่ทำอะไรช้านะคะ ต่อไป ทำร้ายจิตใจหรือทารุณจิตใจ บางคนก็ถามว่าเป็นไงบ้างโดนตีเจ็บไหม เจ็บกายไม่เท่าไหร่ แต่มันเจ็บใจ เพราะสิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ย มันไม่เพียงแต่ทำให้ฉันเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่มันทารุณจิตใจฉันอย่างมาก นะครับ ทีนี้ ผัวเมียอยู่ด้วยกัน เวลาที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ภาษาไทยเราใช้เก๋มากเลยนะคะ นอกใจแปลว่าออกไปจากใจแล้ว นะจึงเรียกว่านอกใจ แต่ถ้าเราไว้ใจคนได้สบายใจไม่มีความระแวงเลย เราใช้คำว่านอนใจโอ้ยมานอนอยู่ในใจนี้เลย นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครทำให้เรารู้สึกมีปมด้อย เราจะบอกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดอะไรให้ใครเขารู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ ต่อไป เวลาที่คนเขาทำอะไรแล้วเราต้องการความมั่นใจเราจะถามว่า แน่ใจแล้วหรือ นะครับ แต่สิ่งหนึ่ง ที่เจ้านายทั้งหลายพึงควรจะมี คือความสามารถพูดจาให้คนขยัน ภาษาฝรั่งเรียก inspiring communication ภาษาไทยใช้ว่าพูดจาให้แรงบันดาลใจ ครูต้องพูดจาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กอยากทำการบ้าน เจ้านายต้องพูดจาให้แรงบันดาลใจทำให้ พนักงานนั้นอยากที่จะ ทำงานให้ด้วยความเต็มที่ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางทีถ้าเราอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเขาจดจ้องอยู่และไม่อยากให้เราทำ เราจึงต้องเบนความสนใจเคยดูหนังดูละครไหมคะ เวลาถ้าคนหนึ่งจะแอบไปตรงนี้มันต้องให้อีกคนหนึ่งไปเบนความสนใจไปตรงนั้นแล้วเขาจะได้แบบนี้งั้นคำว่าเบนความสนใจคืออย่าให้เขามาสนใจสิ่งที่เราทำให้เขาไปสนใจสิ่งอื่นค่ะ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
มาม่าโอเค Hot Korean แบบแห้ง มา hot สไตล์เกาหลีกับออฟเลย
มาม่าโอเค Hot and Spicy Hot มาก มากินกัน
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
Richest Strawberry ลด ลด ลดน้ำตาลหวานน้อยลง กินท่าไหนก็อร่อย หันมากิน Richest อร่อย ได้คุณค่าวิตามิน ลองซะ ดีดี อร่อยอร่อย กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Richest Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืช ประโยชน์เยอะ อร่อยมาก วาโก้ Natural Fit ชิดแบบธรรมชาติ
อยากจะพูดคำคำหนึ่ง ในเวลานี้ คือเราต้องปลอบใจกันค่ะ เพราะว่าหลายคนนั้นเนี่ย ตกทุกข์ได้ยาก จากการที่เกิดโควิด เราต้องการการปลอบใจ เพราะถ้าเกิดไม่รับการปลอบใจเราก็จะเกิดอาการตกอกตกใจ และเมื่อเราตกอกตกใจแล้วก็จะมีความกังวลใจเห็นไหมคะมันใจทั้งนั้นเลย เราปลอบใจเพื่อไม่ให้คนตกอกตกใจ นะครับ และเราก็ไม่อยากให้คนนั้นเนี่ยท้ออกท้อใจ เพราะถ้าเกิดตกอกตกใจและท้ออกท้อใจก็เลยนั่งงอมืองอเท้า ไม่ทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาได้4 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราพูดจาถึงภาษาไทยที่มีคำว่าใจ ซึ่งถ้าเราเข้าใจคำเหล่านี้ เราจะรู้ว่าคนไทยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับจิตใจของมนุษย์เป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ